อันยองค่ะทุกคนกลับมาพบกับ channel ของพัดกันอีกแล้วนะคะ ก็คือห่างหายจากการลงคลิปไปเป็นแบบ 10 ชาติได้นะคะ วันนี้นะคะ จากที่ดูชื่อคลิปทุกคนก็น่าจะรู้เห็นถูกว่าพัดจะมารีวิวอะไร ทาดาวันนี้นะคะพัดจะมารีวิวสกุชี่ที่ได้มาใหม่นะคะ หรือว่าทุกคนได้อยู่ในช่วงรีวิวกันแล้วนะคะ ก็คือห่างหายจากช่วงนี้ไปเป็นเวลา ไม่ใช่แค่ช่วงนี้นะ ห่างหายไปจากการลงคลิป ร้อยล้านปีร้อยล้านชาติเลยนะคะ วันนี้ก็จะ มาถ่ายคลิปรีวิว นั่นเอง คลิปนี้จะไม่ตัดต่อนะคะ เพราะขี้เกียจเลย อันนี้นะคะเป็นขนมปังช็อกโกแลตนะคะของ cafe de n อันนี้นะคะจะออกมา3สีนะคะ ออกเหมือนตัวอุ๊ยหัว จะออกมาเหมือนตัวเอแคร์ของ cafe de n นะคะ ที่มันเป็นแบบอันเล็กๆอะแล้วก็มี3สี จะมี สีชมพู สีแบบขาววานิลา แล้วก็สีช็อกโกแลตแบบนี้นะคะ ก็อันนั้นมันเป็นแบบเอแคร์เขาเรียกกันอย่างนั้นนะ ว่าตรงข้างล่างตรงนี้มันจะเป็นขนมปังส่วนข้างบนมันจะราดด้วยแบบ3สี เห็นไหมคะก็ตรงนี้มันจะเป็นขนมปังแล้วข้างบนก็จะเป็นแบบมีแบบช็อกโกแลต แล้วอีกชิ้นก็สตรอเบอรี่ อีกชิ้นก็วานิลาอะไรบลาบลานะคะ แต่อันนี้นะคะเขาแค่ทำ อันนี้ก็มี3สีเหมือนกันนะคะ ก็คือสีชมพู แล้วก็สีขาววานิลา แล้วก็สีน้ำตาลเลยนะคะ แต่ดูจริงๆนะทุกคนมันเหมือน อึเลยค่ะ จริงๆนะ เนี่ยคือถ้ามันแบบไม่มีแบบ ความ เป็นขนมปังเนี่ยแบบนี้แบบนี้เนี่ย ทุกคนจะนึกว่ามันเป็นอึ โอเคค่ะ ก็คือแบบ มากๆค่ะ นี่ อันนี้นะคะจะเป็นทุกคนอันนี้จะเป็น cafe de n รุ่นใหม่นะคะ ถ้าเป็น cafe de n รุ่นเก่าเนี่ย จะ ชิ้นเล็ก มาก แล้วก็ คือที่พัดไปซื้อพัดซื้อมาจากร้านน้ำผึ้งนะคะ ใกล้ๆโรงเรียนเมทังเลยแบบอยู่แบบเกือบติดๆกันนะแค่มีแบบ ร้านแบบมากั้นแบบ กี่ร้านก็จะไม่ได้ค่ะ แต่ก็ อย่างนี้อยู่ แล้วที่พัดไปนะคะ มันจะมีเป็นของรุ่นเก่าด้วย มันจะเป็นไอติม โคนอันเล็กๆค่ะ แล้วก็ มีเป็นคัพเค้ก ก็อะไรประมาณนี้ อันนี้นะคะจะเป็นแบบรุ่นใหม่เนาะ เพราะนี่ค่ะทุกคนสังเกตง่ายๆ รุ่นเก่าจะไม่มีตัวนี้ แต่รุ่นใหม่นะคะจะมีตัวนี้เนาะ มันคืออะไร เขาเรียกว่าอะไรอะ ไม่รู้อะค่ะ ถ้าใครรู้ก็คอมเมนต์ด้วยนะ นี่รุ่นใหม่จะมีตัวนี้ แต่รุ่นเก่าจะไม่มี เนี่ยค่ะจะเป็นแท็กเนาะ แท็ก cafe de n ก็จะเป็นรายละเอียดต่างๆนานา ถ้ากล้องไม่โฟกัสยังไงขออภัยเด้อ โอเคก็อะไรประมาณนี้ นี่เดี๋ยวจะบีบในถุงก่อนนะคะอันนี้จะเป็นขนมปังช็อกโกแลตแต่ทุกคนคือความจริงอ่ะสีมันแบบ สีที่แบบในชีวิตจริงอ่ะสีมันจะแบบเหมือนช็อกโกแลตแล้วก็แบบน่ากินมากแต่ดูในกล้องดิ สีเหมือนอึเลยค่ะทุกคนจริงๆนะสีมันเหมือนมากเลยดูดิ คือความจริงนะสีมันแบบ สวยมากแล้วมันเข้มแล้วมันน่ากิน ในกล้องคือแบบโอ๊ยเป็นลม หัวตุบแล้ว นี่เดี๋ยวบีบในถุงก่อน ก็คือน่ารักมาก ก็คือตอนแรกพัดก็เลือกอยู่นานนะว่าจะเอาชิ้นไหนชิ้นไหนแล้วพอแบบก็ไม่รู้ว่ามันมีกล่องอยู่กล่องนึงที่แพทไม่ได้หยิบออกมาก็คือร้านน้ำผึ้งเขาจะเอาสกุชชี่ใส่รวมๆกันในกล่องใหญ่แล้วเนี้ยก็จะ เอาแบบทับซ้อนกันแล้วเนี้ยพัดก็ไปคนๆๆแล้วเนี้ยมีอยู่กล่องนึงพัดไม่ได้หยิบออกมาแล้วเนี้ยพัดก็ยืนอยู่นานเลยแล้วเนี้ยเห็นเอ๊ะอันนี้หยิบออกมาแล้วเจอชิ้นนี้ก็แบบ เฮ้ยน่ารักอยากได้คือจากที่เลือกอยู่เป็นชั่วโมงชั่วโมงนะคะแบบเอาชิ้นนี้แล้วพี่ที่ยืนอยู่ข้างหลังพี่พนักงานว่าเอาชิ้นไหนคะแล้ว พัดก็บอกว่าตอนแรกกะว่าเฮ้ยจะเอาดีไหมตอนแรกคิดอยู่สักแป๊บนึงแล้วพอพี่เขาถามว่าเอาชิ้นนี้ค่ะพี่แล้วพี่เขาหยิบออกมาให้คือแบบ มันไม่รู้ทำไมถึงเอาชิ้นนี้ไม่เข้าใจเพราะมันเหมือนอึ จริงๆนะเนี่ย ถ้าไม่มีแท็กไม่มีเนี่ยไอตัว อย่างเงี้ยมันจะแบบ อึ บีบได้เป็นอึที่นิ่ม และ มีความเหม็นนิดหน่อย ขอโทษนะคะที่พูดเยอะคือแบบตื่นเต้นไม่ได้ถ่ายคลิปนานไงมีความตื่นเต้นนิดนึงเหมือนแบบตอนถ่ายคลิปตอนแรก คลิปแรกของพัดทุกคนก็น่าจะได้ดูแบบจะเป็นแบบแนวแบ๊วๆใสๆแต่ตอนนี้นะคะ ไม่มีอีกแล้วค่ะทุกคนไม่มีเด็กคนนั้นอยู่บนโลกนี้อีกต่อไป ก็จะมีความบ้าๆนิดนึง นี่ก็สโลว์อยู่นะ นี่เดี๋ยว คือแล้วที่ดูง่ายๆนะ cafe de n รุ่นเก่าจะไม่มีไอ้ตรงเนี้ยที่แพ็กเกจอะ แต่รุ่นใหม่จะมีรุ่นเก่ามันจะเป็นแบบธรรมดาเลยงั้นเดี๋ยวไปแกะออกมากัน คือทุกคนพัดนี่คือจะบอกว่า เอา แกะบอเชนออกไม่เป็น ก็เลยเราจะมา ฉีกถุงโอ้พระเจ้ามันโหดร้ายมาก คนที่แบบ ชอบเก็บถุงไว้ก็ เก็บเถอะค่ะแต่ดิฉัน ไม่เลยนะคะ ดิฉันไม่เก็บค่ะทุกคน โอ้ my god ทุกคน ตาย เนี่ยตรงนี้สีมันลอกติดถุงอะเนี่ย ยังไม่ทันได้เล่นเลยตรงนี้ เนี่ยสีมันติดอยู่ตรงเนี้ย ดูยังไงก็เหมือนอึจริงๆทุกคน เนี่ยตรงนี้ ไม่เป็นไร กลายเป็น สีขาวไปแล้วค่ะ คือความจริงที่เห็นแพ็กเกจยับๆหน่อยนี่คือบีบเล่นไปเยอะนะ อุ้ยทุกคนเนื้อมันแบบ ลื่นมากเลยอ่ะดีดี อันนี้ค่ะจะเป็นลายเส้นเนาะ พัดไม่เข้าใจอ่ะคือแบบสกูชี่ที่เป็นตัวคาบิบาลันซานกับของ cafe de n ทำไมมันถึงไม่เป็นลายเส้น แบบคาบิบาลันซาน cafe de n หรือว่ามันจะเป็นชื่อบริษัทที่ผลิต มันอาจจะเป็นชื่อบริษัทที่ผลิตก็ได้นะ ใครคิดเหมือนพัดก็คอมเมนต์หน่อยเนี่ยคือถ้ามันไม่มีรายละเอียดขนมปังนะ มันคือ นี่ทุกคนคือถ้าแบบเนี่ยมองอย่างเงี้ยเนี่ยมองไกลๆอ่ะ เนี่ยอย่างเงี้ย เหมือนอึจริงๆเนี่ยทุกคน เหมือนอึใครว่าเหมือนอึก็คอมเมนต์ด้านล่างคลิปได้เลยนะ เดี๋ยวจะไปกดถูกใจกดหัวใจให้ เนี่ยมันแบบ มันก็ กลิ่นมันไม่ค่อยโอเค กลิ่นไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่อะแกรเล็บยาว ยังไม่ตัดเล็บเลยจะเปิดเทอมแล้วเนี่ยทุกคน นี่ มันเหมือนจริงๆนะเนี่ย สุดยอด แต่คือก็ทำรายละเอียดออกมาดีมาก คือถ้า cafe de n นะจะถ้ามีกลิ่นขนมปังกลิ่นช็อกโกแลตนิดหน่อยมันจะแบบหุยแบบทั้ง slow ทั้งเหมือนของจริงแล้วถ้ามีกลิ่นนะสุดยอดแต่อันนี้ไม่มีกลิ่นไง ถ้ามีกลิ่นนี่คือแบบทุกคนแห่กันซื้อค่ะ ไอบงช่างมาเถอะ หรือว่าไอบูมก็เก็บไว้ก็ได้นะ นี่เดี๋ยวจะให้ดูรายละเอียดเนี่ยมันเป็นแบบรายละเอียดดีงาม ดี นี่อันนี้ก็เป็นแบบรอยแบบเหมือนขนมปังจริงๆอ่ะ เนี่ยดูดิ ถ้าปิดไอ้ตรงนี้นะเนี่ย แล้วก็ตรงเนี้ยถ้าปิดสองอันเนี้ยมันจะแบบ เหมือนมาก ดีนะที่มีรายละเอียด ถ้าไม่มีรายละเอียดนี่นึกว่า ซื้อขี้มาบีบเล่นนะคะทุกคน <laughs> นี่รายละเอียดดีงามแกรนี่ คือแบบรุ่นใหม่มันจะชิ้นใหญ่บีบเต็มมือ ความจริงนะมันมีหลายชิ้นมากเลยเป็นชีสเค้ก มีเมลอน เป็นขนมปังเมลอนที่โดเรมี่ชอบกินอะ แล้วก็มีโดนัท มี ปังแผ่นที่มันหนาๆ แล้วก็มีขนมปังปอน แต่ก็เลือกชิ้นนี้มา โห 9 นาทีแล้วทุกคน แค่ชิ้นเดียวนี่ <laughs> ไม่คิดว่าจะนานขนาดนี้ นี่ แพ็กเกจถูก ทำร้ายทารุ รุณกรรม ทุกคนเตรียมตัวกันหรือยังจะเปิดเทอมแล้วเนี่ย เนี่ยคือชอบที่มีอันเนี้ย ชอบที่มันมีอันเนี้ยมันดูแบบเลอค่ามากเลยทุกคน ไม่รู้ทำไมพอพัดรู้สึกนะ คือแบบเวลามันมีอะคริลิกแท็กมีไอ้แบบเนี้ยมันจะรู้สึกแบบ มีแบบเลอค่า คือแบบไม่รู้ว่าเป็นคนอย่างนี้จริงๆบ้าๆบอๆ พัดเป็นคนที่รักษาของดีมากเลยค่ะ คือแบบ ทุกคน ถ้าพัดพูดว่าแบบเป็นคนรักษาของดีแล้วทุกคนเห็นตำหนิสกุชี่ตอนนี้จะแบบ มโนไปเองหรือเปล่า ที่บอกว่ารักษาของดีเนี่ย ใช่ค่ะ มโนล้วนๆค่ะ ไม่มีอะไรเป็นความจริง นี่เนาะ คือพัดคิดว่ามันอาจจะสโลว์กว่านี้ แต่ก็นึกว่ามันจะสโลว์กว่านี้ แต่ก็ใช้ได้อยู่ อยากให้มันสโลว์กว่านี้ พัดคิดว่าแตงโมชวาน่าจะสโลว์กว่าไอ้ก้อนขี้เนี่ยค่ะ <laughs> แต่ก็น่ากิน มีความน่ากิน แล้วก็ มีไอ้ตัว ที่เป็น ไม่รู้ใช่ของ cafe de n แต่ที่ก็พัดไม่เห็นแท็กมันนะ ที่เป็นขนมปังซ้อนกัน2อัน แล้วมันก็จะมีครีม วิปครีมอยู่ด้านหน้า อย่างนั้นน่ะ ทุกคนนึกภาพออกไหม มันจะเป็นขนมปัง ติดกัน คล้ายๆขนมปังแฮมเบอร์เกอร์ แล้วมันติดกันแล้วข้างหน้า มันจะมีวิปครีม นี่ สโลว์ คือคลิปนี้ พูดเยอะมาก ไม่รู้ทำไม เอ๊ะ ทุกคน คือแบบถึงจะปิดเทอมแต่ก็แบบถ่ายคลิปน้อยนะคะ เพราะว่าคือแบบช่วงต้นๆเปิดเทอมอะไม่สบายใช่ไหม แล้วทีเนี้ยก็แบบคือหลังจากนั้นนะคะกะจะถ่ายคลิปมาแบบเฮ้ยถ่ายคลิปเฮ้ยหายดีแล้วก็จะมานั่งถ่ายคลิปจะทำแท็ก จะทำสกูชี่แท็ก แต่เป็นไง เมมเต็มค่ะ แต่ตอนนี้คือแบบเมมก็หายเต็มเรียบร้อยแล้ว ดิฉันก็เลยแบบจะมาลงคลิปนิดๆหน่อยๆ นี่สโลว์ สุดๆเลยแก คือเนี่ยทุกคนพาคิดว่าความจริงมัน น่าจะสโลว์กว่านี้ โอ้พระเจ้า มันมีตำหนินิดหน่อย เพราะว่าดิฉันเป็น คนเล่นเอง เนี่ยนิดหน่อย โอเคค่ะ ยังไงก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ channel ของพัดด้วยนะคะ แต่ถ้าใครไม่ชอบคลิปนี้ ตรงไหนก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะคะ ก็จะปรับปรุงให้ ก็ยังไงก็ขอโทษด้วยนะคะที่แบบห่างหายจากการลงคลิปนานมาก ก็ เหตุผลก็อย่างที่บอกไปนะคะ ก็ กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ค่ะ ขอบคุณทุก subscribe นะคะที่มากด sub ให้พัดก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะ บ๊ายบาย